สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทำไมยังไม่นอนกันครับเนี่ยนะครับกรอกน้ำกันอยู่เหรอครับโอ้โหแม่ใช้ให้กรอกน้ำกันอยู่แน่ๆเลยบอกแล้วใช่ไหมครับกินเสร็จแล้วก็ต้องล้างจานกรอกน้ำให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะแบบว่า re-skin ให้ดูอีกรอบนะครับ ดูดิครับดูดิ คนดู ดูโอ้โหแล้วแบบอวกาศด้วยดูดิมันสวยเกินไปหรือเปล่าครับกับราคา699ปองดูดิ อลังการเกินน่ะอดใจไม่ไหววะกดเข้าเกมมาเลย มาเอายีนาโลมซะหน่อย ป่ามึงพังแน่กูบอกเลย ถ้ากูได้โลมอ่ะ กูไม่สนใจด้วยว่ากูจะได้คีปหรือเปล่ากูสนใจแค่ว่าป่ามึงไม่ได้นั่นแหละ ที่มันเป็นประเด็นปัญหา เฮ้ย นี่ เฮ้ย แต่เราได้ทั้งคู่ว่ะสุดยอดไปเลย timing ป่าบนเราไปปวดล่างซะหน่อยดีกว่า เอลซูมันวางแท็บไว้หรือเปล่าไม่วาง เอาคีปแล้วก็เอานก คีปก่อนคีปก่อน
ได้อยู่ดิ
นกเปิด vision โอ้ย2 เม็ด <laughs> ทำไมไม่แบนเนาะเอลสุตัวนรกเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรคือเรื่องมึงจะหมดแล้วสัตว์โดนหนึ่งเม็ด
มันตอดกูต้องตอดมันคืน ลองซาต้าบินว่ะซาต้าสี่ยังวะ
ยัง สามอยู่
กูออกนี่ชิ้นแรกได้ไหม สร้อยเขียว นี่เข้ากลางหน่อยนี่เข้ากลางหน่อย
ได้
คลิปมาคลิปมาโดดมา
ใส่แม่ง
ไหนไม่ได้หรอก ระยะยีนาคือโดดเข้าไปก็แม่งก็รู้ตัวมันก็วิ่งไปละ
ไอ้สัตว์ก็ ไอ้
เก็บซาต้าที่กำลังโบยบิน ปากกูอยู่ไหนวะ <laughs> ปลา มายัง ปลา เก็บหน่อยตดมรณะโดนตดมรณะไปหนึ่งไปดิ3 วิกูเล่นได้วะ เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ
บึ้งบึ้ง
กูวากูตาย
เฮ้ยเขาชุบให้
เฮ้ยมีชุบ แต่ไม่เป็นไร
เนี่ย
ตดมรณะ วาร์ปไปแบบหล่อเท่ถ้าวาร์ปแบบหล่อเท่ มาเร็วมาแล้ว ยังดักบูได้ต่อ
ไอ้รูดเป็นแตก เฮ้ยมันซูมอยู่เห็นไหมเนี่ยน่ะ
ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ป่าวะเฮ้ย
ใช่ อยู่ตรงนั้น
ไอ้สัส
โอ้ยเชี่ยมึงจะมี skill หนีอะไรนักหนาวะเฮ้ย ดูดิความแรงของมันอะ เฮ้ยความหนีของมันอะ มันหนีได้ เออ
เออต้องตัวอย่างนี้เหรอ
ไปแล้วหนึ่ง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  กูจะไม่ยุ่งกับเลนมึงเด็ดขาด ป่ามึงตาย เอมิลี่เหรอวะไม่ยุ่งเอมิลี่ดีกว่า เก็บเวลกันเถอะพวกเรา ซาต้าไปไหนละ
จริงๆแล้ว รูดมัน
สวย บับบูเป็นของข้า
ป่ามันแตก
อย่าบินอย่าบินอย่าบิน
ผมเรียกพวกแล้วเรียกพวกแล้ว
อย่าบินไอ้น้อง
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวมันเยอะเกินว่ะ คือมึงมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยรวมญาติเหรอ นายถือว่าสเปซครีเอทให้เพื่อนข้างบนเล่นง่ายลงไปก่อน เอาละ อยู่ในยุคที่เดินทั่วแมป จึ๊บโอ้มันเห็นกูอีก อะไร เห็นก็เคลียร์คลิปโชว์ไปเลย เห็นเราเราไม่เล่นดิเห็นเราเราไม่เล่นดิ นี่แน่
ป้อมให้มันติให้อ้าว่อ้าวอ้าวอ้าวหลอนหลอน่
นี่แน นี่แน ไปไหนเล่าไปไหนเล่า
ถูกป้อมใช้ไปป้อมแรกไปแล้วนะ
นี่ เฮ้ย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 คนนั้นน่ะพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะ ทำไมเดินมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ไปไหนแล้วอะเอลสุ เฮ้ยคือมันหายตัวไปได้ไงวะเนี่ย
แทงหลัง
ต้องเปิดโปรวะวะ เปิดโปรวินวอล์กปะเนี่ย ครึ่งหลอดว่ะ โดนกูไปดิโดนเอ้ยเชี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอกขอเวลานอก ยีนามันต้องเล่นกับครูดาวอะ
ต้องบอกอย่างนี้สวัสดีครับน้อง
ครูดาวกูเท่าไหร่ละ
อะไร
35 35 เปอร์แล้วลงไปก่อนเอ้ย ลงไปก่อนลงไปช่วยเพื่อนก่อน ต้องตัดเลือดป่าวะเกมนี้เอ้ยซิเนเทียเหรอ
ตัดแล้ว
เฮ้ยมึงตัดแล้วนี่หว่า ขู่ไปหนึ่งกลุ่มขู่ไปหนึ่งกลุ่มเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อ้าวได้นะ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  ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ไปไหนไปไหนเราตาต้า ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย
สวัสดีครับน้อง
ฝันดีครับน้อง
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้ mega kill ได้ไงวะ โอ้อุตส่าห์เปิดโปร ไม่ได้ mega kill เฉย อาย่ากินกับอะไรก็อร่อยได้เวลาเฟลลิวทูนแล้วล่ะสินะ โอ้โห ลูกตาเต็มเบ้า มีปิดป้อมปะ
มี
มีใช่ปะ นั่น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 
รอมา
นั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกลายเป็นกบด้วยว่ะไอซาต้าที่มันจะบินเมื่อกี้ไอเชี่ยเอาเรื่องจัด
ก็อยู่ในวงไง
เอาเรื่องจัด เฮ้ยป่าเก็บ object ให้หน่อยดิครับป่าทีมเราอะ object เพียบเลยเนี่ยเพื่อน object อะ object กับเพื่อน
ป่าตัวเองเขายังไม่เก็บเลยมึงดูดิ
object กับเพื่อนเก็บไว้หน่อยดิเพื่อนบ้าจริง โอ้โอ้โอ้ โอ้กูไม่อยากหิวว่ะเอาจริงนะ
ไหวไหว
ช็อตเนี้ยว่าตาย
เพื่อนไม่ทัน
แต่ถ้ามันตามกูมาตรงนี้นะมึงโดนกู
สี่วิสี่วิ มีแล้วมีแล้ว
ทีนี้เทียมึงเดินผ่านกูหน่อยดิ โอ
มีเปิดแมปมีเปิดแมปมีโล่
้ ก็มาดิครับนอนๆก็มาดิครับนอนๆ ไปก่อนละใจเย็นใจเย็นซาต้าเบาได้เบาเบาได้เบา
5 วิ5 วิ
5 วิมีอะไร
เมียนติ
แต่กูไม่มีเลือดว่ะ มึงลงก่อน
วะหรือว่า
กูว่าเดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนของโลม เปลี่ยนเป็นอะไรดี เปิดแมปโล่
อะไรใช้ลา
โล่ดีกว่า
เปิดแมปกูมีไอ้นี่ให้นี่ไง
กูเปลี่ยนเป็นโล่ละกันซาต้า
เปลี่ยนมาโลหมอไปสุดท้ายแล้วออกล็อกคิวไหม
เหรอวะ ชิ้นสุดท้ายกูเป็นเฟนริวอะดิ
อ๋อเออมันออกก่อนนี่หว่า
มีอะไรบ้าง
มีทุกอย่าง
โบะ จิตใจอยากทำเวฟอะทำดีกว่า แต่เขาจะเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องโยกไปเล่นด้านล่าง มีทุกอย่างใช่ป่ะ
ใช่
เผื่อเจอเอลสุ เฮ้ยกูว่ากูต้องวิ่งหาแถบเอลสุก่อนวะ แอบมาแถบไว้หรือเปล่าวะ จืบ มันเห็นกูด้านนี้อีกแล้ววะต้องโยกไปเล่นซ้ายอีกแล้ว
I have things I'm not good at. Like being a baby.
น่าต้องไฟตรงๆเลยแหละ
เพื่อนปล่อยมังกรอะไร
มีปิดป้อมใช่ปะ หาเอลซูก่อน
ใช่
Nothing will stop me from
ให้มันพะวงตรงนี้แล้วไปปิดขวาดีกว่า เฮ้ยแต่ตัวอ้าวตกเครื่องเหรอจ๊ะตกเครื่องเหรอจ๊ะ โบะ
โลกให้โลกให้
ก็มาดิครับนอนๆ ก็มาดิครับนอนๆเฮ้ยมันสลับเลือดโห ทิ้งรักสลับขั้วปะเนี่ย
ป้อมให้ป้อมให้
ทิ้งรักสลับขั้วปะเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บโบะเฮ้ยทำไมไม่โบะโห ทำไมนายถึงไม่โบ๊ะล่ะเดี๋ยวหน้าก็ไม่ขาวหรอกว่าตีมี่ตดมรณะขอดูของตีมี่ก่อนได้ไหม นั่นไงแม่งตดมรณะจริงด้วย โบ๊ะ นี่ยืนแอคอะไรกันเนี่ยตีป้อมเถอะสงสารตีมี่บ้าง เอาว่ะ อาญา ยีน่า สรุปอาญามาเล่นคู่กับอะไรก็ได้ใช่ไหมเนี่ยขอแค่เป็นแบบ
ไฟเตอร์นัวๆกลางวงเออ
ขอแค่เป็นตัวโถม
เนี่ยเอามาโลมชีวิตทุกอย่างเปลี่ยน
เออ อาญากลางจบเจ้าไม่เล้าหรือ ว่าเดี๋ยวอาญาโดน nerf ชัวร์เลยนี่ แพทหน้า ไม่น่ารอด อาญา
ไม่น่าเหลือเลย
ชัวร์ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง pjy gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ